โต พี่น้องเอ้ยใหญ่ดีอโลได้ ป้า
โอ
ปอ้ตู้พี่น้อง
ยเสือ เป็นใหญ่เป็นข้าว
หน่อใหญ่ดีอโล
ปลาที่
ปอโถ
โอ้พี่น้องเอ้ย
อืม พี่น้อง มากระดอกกระเดี่ยแท้นี่
ขาว
สบายดีพี่น้องบสกุสุคนเนาะ มื่อนี้สปินสิไปหาหน่อไม้อีกเลยพี่น้อง ไปกับลานสาวสาวแอน เซเป็นคุดอย่างเนาะ
สบายดีพี่น้องกูเจียด
แล้วก็พอสปินน้ำพี่น้องค่ะพอสปินน่ะ ไปถ่าแล้วพี่น้องไปถ่าอยู่หน้าเลย ผู้แหละห้าสิบไปกับท่านผู้แหละพี่น้องเลย ไปกันเลยพี่น้อง ผู้แหละพี่น้องป่าผู้แหละผู้ ใกล้เติบได้พี่น้องเอ้ยจากบ้านก็ได้ หน้าสปินไปเลยพี่น้อง สมาชิกมาต้อนรับโอ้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  โอ้ย ป้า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  แต่ลูกชายสปินไปใส่กูเห็นเนาะ มาก่อนคือการเพิ่นก็ได้หอดป่าใหม่เลยพี่น้องเอ้เจอลูกชายเลยพี่น้อง มาต้อนรับแม่เยอะเพิ่นก็ได้ สมาชิกหลายพี่น้องเอ้ย สี่หาโต
หน่อหน่อยเนาะ
อ่าเสเอ็นเห็นแหนงเลย แหนงหน่อยก็หน่อยแหนงหน่อย เออแหนงแหละค่ะพี่น้อง ไปกันเลย ป่าน้ำใหม่ก็หกหก ดูว่าสิเห็นเพิ่นเวลาประเทศคือเก่าเถอะยูโรก็ได้
สวัสดีพี่น้องมาหาหน่อไม้อีกแล้วมื้อนี้นี่ครับ
<laughs>
มากับนางปิน
นางแอนสามคน
เออกับนางแอนสามคน
พอจะปิ่นเห็นนี่แหละพี่น้องเพิ่นมาก่อนเพิ่นย่างมาก่อน
เออมาพ่ออีกแล้ว ผู้ขาลงมาก่อนแล้วมาพ่อดีเด้นี่พ่ออีกแล้วนี่
ใช่พอ
เด้
เออเนี่ยนางขาวอีกแล้วพี่น้อง
หน้าขาวจุดโพนอยู่เอออันนี้ตัวนั้นนะบังดูมันขุดได้บ่นะเอ๊ะเออเดี๋ยวนี้
ใช่ศพพอจะปิ่นเห็นสองอัน
เออ เออเดี๋ยวนะขุดลงทางลุ่มมานั่น อันนี้พี่น้องเอ้ย
อืม
เออ
สิซับเอาอันนี้
พอฮะซอสปิ่นสีซับเอาแหละพี่น้องหน่อใหญ่
เออ
มันขุด
เติบพี่น้อง
เออ
มันขุดบ่ได้พอ
ได้มาเลยพี่น้องหน่อใหญ่เติบ
นางขาว
นางขาวซ้ำ ขาวจั่วเลยนี่แหละปลาน้ำใหม่กับพี่น้อง แถวเก่าเขาหายเนี่ยพี่น้องเอ้ย พอสปินเห็นหน่อใหม่เลยพี่น้องหน่อใหญ่ปะพ่อ
ไหนเติบ
ใหญ่เติบพี่น้องเด้นะ
สองอัน นี่ทางนี้มาถ่ายทางนี้
สองอันบ่โอ้ก็เดียวสองอันสองหน่อ
เออ ก็เดียวสอง
สองหน่อ นี่เด้พี่น้องนี่เด้ หน่อหนึ่ง
เห็นจะอันเออ
หน่อหนึ่งแต่ว่าเขียวอันมันอยากเขียวเลยเนาะ
เขียวแล้วมันเป็นสูงเลย
อืมซับเลยพอ
น้องเอ้ยบัดนี้สิซับเอา
ปาด ติดใหม่เนาะ
อ่า
โอ้เสียมเราเข่าได้พี่น้องเลย
เด้
ปูลงไปเลย
จับผู้นี้บัดนี้
ตัวนี้ติดพี่น้องแน่บ่เห็น เอ้ย อ่าหน่อใหญ่เติบพี่น้องแต่ว่าหน่อไม้
น้ำมันลาย
หน่อไม้ลายเขียว มันขึ้นสูงเลย
สองอัน
นี่พี่น้อง ได้มาแล้วสองหน่อหน่อเขียว เบิ่งก้อใหม่เลยพี่น้อง ก้อนนี่ก็เขียวเขียวเนี่ยนะไม่สปินที่ไปเบิ่งก่อน ปกติเขาว่าเขียวๆนะมีได้พี่น้องเลย พอสปินเห็นแหละ อันใหญ่เต๋อบ่พอ
อืม เลยจับเนี่ย
ให้พี่น้องอยู่ในเหรอ เด้พี่น้อง
โอ้
หน่อใหญ่เติบ
เอ๊
อ่าพอสบีจีซาไปพี่น้อง
นี่สิซับอ้าวพี่น้องเห็นเลย
เจื้อเสียมแล้วเขาเขา อ่ะ นั่น ทุบมันนี่เด้อพอเด้อ
อืม
ให้มันออกอีก นี่พี่น้องหน่อใหญ่เติบ อืมไปตื่มกันนะพี่น้องเนาะ สองอันพี่น้องก้อนนี่สองหน่อ
กอละสองกอละสองกอละ
เออม่วนในมันนี่ก็ได้มาในพี่น้องมาก็พอก็ได้ มากันสามคนมันนี่ ได้หน่อนั่งดินอีกเลยพี่น้อง พอสปินเขี่ยบางคนเป็นหน่อไม้
อืมออกมาจ้า
ปาดพี่น้องหน่อใหญ่ใหญ่ จะมาหน่อใหญ่ก็รอดแท้น่ะ คัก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 อืมเดี๋ยวพี่น้องให้พี่น้องมึงไกลๆมึงดูพี่น้อง ปอดโถพี่น้องเอ้ยหน่อห้าวไปซังนี่ ปอดโถตอนเห็นปลายแรกๆหนึ่งว่าหน่อน้อย ตอนนี้สิจะเป็นไงพอสปินซับเลยพี่น้องปอดโถ
โอ้ต้องไปสมัครงาน
ปอด เสียมแล้วเขาเขาพี่น้องเอ้ย ผู้ ปาดโถ พี่น้องเอ้ยใหญ่ดีอโลได้ ปา ด ปอด้ตู้พี่น้อง
โอ ยเสือ เป็นใหญ่เป็นข้าว
หน่อใหญ่ดีอโล
ปลาที่
ปอดโถ
โอ้พี่น้องเอ้ย
อืม พี่น้อง มากระดอกกระเดี่ยแท้นี่ขาวจั๊วะเลย
ขาว ต้มแป๊บเดียวเลย
อืม
ว้าว
ใหญ่กว่าที่เฮาหาสุดก่อนนี่พี่น้อง อืมโถ
ใหญ่กว่าแขน
อาซาแอนอาซาแอนถือดูฮะ
ใหญ่กว่าแขนอะไร
ผู้พี่น้องเอ้ยสิไปว่าแค้นซาแอน
เกือบจำนะ
อ่าโถพี่น้องเอ้ย พี่น้อง เขามาสวนกล้วยเฮา สวนกล้วยกับโบงามพี่น้องเอ้ยงัวเขา งัวเขามาจ่องกินเบิด หลอไปกอใหม่ต่อพี่น้อง ก็มีก็บ่มีพี่น้องเอ้ย บางบางกอก็มีสองหน่อ มันสิขึ้นไปบางกอนี่
ก็กับมีจักนอ
<laughs> โอ้ยบูป่าบูดง นี่เด้สแอนคือหน่อไม้นี่เบิ่งดูฮะสแอนมาขุดเบิ่งก่อนแอนเอ้ยนี่นะอ้าวันหน่อไม้ได้นี่เดี๋ยวบอกมันแตะเหิบนะให้สแอนเขี่ยมึงเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้
เออแมน
หน่อไม้อะไร
นั่นเธอพินพ่อแล้ววันหน่อไม้
จักใหญ่จักน้อย
สีมาคิดมาฟังพี่มาฟังพี่อืมสปิดว่าจะขึ้นหน่อไม้เป็นแม่นรีพี่น้องทราบหล่นของสแอนเออน่ะนางจั่วเลยพี่น้องเลย
อืม มันอ่อนเนาะ
อยู่ไกลอยู่เลิกเต๋อพี่น้องโอ้ยซาบถือ
<laughs> เสียมันภูเขา
ซาบขึ้นมาอีกเออได้มาเลยพี่น้องนี่พี่น้อง
นอ
ป้ายมันก็ซับขาดเลยก็โซะ <laughs> ใหญ่เต๋อได้พี่น้องเอ้ยน้ำไม้นางดินคือกันหน่อบักใหญ่เต๋อเรื่องก็ใหม่พี่น้องมันนี่มานได้พี่น้องเอ้ยเจ้าบ่ได้มาหามันนี่นะเฮ้ยมันนี่เฮามานแล้วสะแอนไปเห็นหน่อบักใหญ่พี่น้องได้สปินเขาไปถ่ายเบิ่งใส่สะแอนปอบักใหญ่หนึ่งพี่น้องได้นะแต่ว่ามันยาวเติบเลยมีไฟเห็นมันเนาะมันเหี่ยวเอาสะแอนซับเลย
มันเหี่ยว หมดกัด
หมดก็พอหมดบดหลายๆพี่น้องเลยเอาสะแอนซับเอา
อ้าว
ได้มาแล้วเบิ่งหาสะแอน
หมดยุ่ม
หมดลายสปินก็เลยบ่ได้เข้าไปถ่ายใกล้ผู้พี่น้องอ้าขากอันนี้พี่น้องเอ้ยอันเหี่ยวตัวนี้อ่ะเดี๋ยวเราเลาะไปต่อพี่น้องเลาะไปอีกจักผักหนึ่งก็สิได้เต่าเมื่อพี่น้องแดดออกเลยเด้มาตั้งแต่แดดไปท่านออกไปดูน้ำกันพี่น้องผู้สมาชิกผู้ลายขนาดเลยพอสปินว่าเห็นหน่อไม้ใหญ่อยู่พอ
อันนี้
ฟอดใหญ่เต๋อได้พี่น้องหน่อพวกใหญ่
อยากกินข้าวแป้ง
อุ้ยพี่น้องเอ้ยคนมาหาน่ะปั้นแมงเม่าพี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็คือว่าเนาะโศกภัยมันมันเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็ยังมีเห็นหน่อได้พี่น้องเอ้ยบหนาเสือเลยนี่พี่น้องหน่อบักใหญ่คนมาหาหลายกะโศกเฮาเนาะพี่น้องเนาะเราก็เลยเจอซะพี่น้องเอ้ยนี่ให้พ่อซับเอาก่อน
เด้อสิชับเด้ออัน
เออใหญ่เติบเนาะเห็นแต่ปลายมันน่ะ
แม่ได้มาแล้วพี่น้องเบิ่งสปินเอาก่อน โอ้ นี่ หน่อบักใหญ่พี่น้อง อืม ไปกอใหม่ต่อพี่น้อง ถึงคนจิมาหาหลายเฮาก็ยังมานคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ
มันมันมัน
โศกไผมานมันพี่น้องเอ้ย ดวงไผดวงมัน ก็ตามหวยเลยพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินบนเก่าเท่านี้แหละ
ก็ตอนนี้จะว่าเขาบอกกินเนาะ ไปกินลำมันก็ได้
ลงหวยอีกแล้วพี่น้องขึ้นหวยลงหวยอยู่นี่แหละ โอ้โอ้ ตะพังหวยคือสูงแค่นี้ มื่อนี้เฮากับพ่อคนมาหาหลายกลุ่มอยู่เลยพี่น้องเอ้ย
มา
พ่อสปินว่าพ่อหน่อไม้พี่น้องหน่อไม้นางดิน
พ่ออีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปเบิ่งน้ำเพิ่นพี่น้อง
อ่ะ
ใช่พ่อ
นี่เฮ็ดแต่ปลายนี่นี่
เพิ่น ว้าพี่น้องมึงเนี่ยนั่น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 
นี่ นี่
นั่นนั่นนั่นพี่น้อง
นั่นเฮ็ดแต่ปลาย
โอ้ยแท้ได้คนมาหานะพี่น้องเอ้ย
ที่ได้คุดโล คนขายไล่ไล่
คนหาหลายๆหลายๆหางยังมีคือเก่า อืมพี่น้องพี่น้องขุดแล้วเลยพี่น้องป้าดโถพี่น้องเอ้ย
ขาจุนพูนสาธุ
มือนี้มานอีกเลยพี่น้อง
มามันก็นี่
มาอันกระเพาะมานถูกเถื่อ
น้อง
แต่พี่น้อง ให้พอสักปืนขุดลงไปอีกจะเหลืออีกบ่พอ
ก็เลยเกิดกับบริษัทได้แล้วมันก็อยากเทิงเลย
อืมอืม ถึงแล้ว ให้เพิ่นซับเลยพี่น้อง มันติดเฮาให้เพิ่นซับซะก่อนป้าเลิกลงไปอีกบ่พอ นี่พี่น้องพี่น้องผู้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 
อ่าผมฟ้าที่
ป้าโถ
น้ำลงไปพูนน้ำก็คือแม่ขาดแล้ว
อืมอืม อ้าวจกมาพอ อ่าโถพี่น้องอุ้ย
น่าพี่น้อง ก็คือเรามาอีกพุด
หน่อไม้ออกไล่ๆหน่อยๆพี่น้องป้าโถ
ผมมาอีกมันออกอีกพี่น้องเอ้ย
อืมมานอีหลีมื้อนี้พี่น้องได้หน่อไม้ เอาสแอนถือไป
คือ
อาจะมาเบิ่งในกระขู่ค่ะพี่น้อง ว่าเฮามานจะไหนว้ายพี่น้องสปินยังสะออนหน่อนี่ได้พี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยหน่อนี่อีกอุ้ย พี่น้องเอ้ย มานอีกแล้ว บาทให้เฮาก็สิได้กลับเลยพี่น้องหน่อไม้เฮาก็ได้เต็มกระขู่เลยพี่น้องบาทนี้
เออพี่น้องเอ้ยสิได้กลับเมื่อพอกินแล้ว
อืม
มากกับบริเฮิงให้ใด
พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สปินนี่เด้อพี่น้องเด้อเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะพี่น้องสปินก็สิหาอยู่หากินตามหวยเด้อพี่น้องเอ้ยคลิปสปินก็ได้คลิปเป็นคลิปหากินเนาะพี่น้องเนาะ
เออ
เพราะว่าสิหาหน่อไม้หาอันแหย่คำบดแดงหาเฮ็ดหาหยังพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องสบายด
อืม สีบายดี
สแอน
อืมอืม
สบายดี
อืม